เสน่ห์ปลายจวักไม่ได้ทำให้ถูกรักถูกหลงเสมอไป แต่เสน่ห์มนตราจากสูตรต้มข่าไก่ปลุกเสกสูตรนี้
เอาหมวยทำอะไรให้กินอ่ะวันนี้
ต้มข่าไก่ค่ะ ไปลองชิมดู การันตีการรักหลงแบบ 100%
อร่อยมากเลยครับที่รัก
เดี๋ยววันนี้ฉันจะต้มข่าไก่ให้แกกิน แต่ว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรลับนะ เดี๋ยวแกลองชิมดู
ได้ดิ แล้วสูตรลับที่แกว่าจริงหรือว่าแกแกล้งเนี่ย
ที่รักครับ วันนี้อยากกินเค้กไหม เดี๋ยวเป้ไปซื้อให้
ไม่เป็นไรค่ะเป้ เดี๋ยวหมวยสั่งมากินเองก็ได้
งั้นเดี๋ยวไปโอนให้นะ 20,000พอไหม
ไม่พอค่ะ ขออีก10,000ได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นหมวยดูแลเพื่อนไปนะ เดี๋ยวไปซักผ้าให้
ได้ค่ะ
ฉันแค่อยากกินต้มข่าไก่เฉยๆ ไม่ได้เอาไปทำให้ใครหลงหรอก
แน่ใจเหรอว่าแกจะไม่เอาสูตรที่ฉันให้ไปใช้จริงๆ เฮ้ย นั่นไอผู้ชายที่แกชอบไม่ใช่เหรอ
ฉันจะทำให้แกดูว่าฉันสามารถทำให้ผู้ชายรักได้โดยไม่ต้องพึ่งมนต์อะไร
ก็ลองดู
ไอ จะไปไหนเหรอคะ
จะไปคาเฟ่หน้าปากซอยครับ
อุ้ยงั้นปุ้ยขอไปด้วยได้ไหมคะ ว่าจะไปหาอะไรอุ่นๆกินสักหน่อย อย่างเช่น ผู้ชายอบอุ่น
ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปแยกกันที่ร้านก็ได้ วันนี้ผมมีนัดเดทพอดี
หมวยจะไปคาเฟ่เหมือนกันใช่ไหม ไอเดี๋ยวปุ้ยไปกับเพื่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ปฏิเสธแบบเนี้ยหมดหวังแล้วมั้ง มีออกเดทแล้วด้วย
อย่ามาซ้ำเติมฉันนะ
เราทำไงดีอะทีนี้ สงสัยจะไม่ได้ครอบครองเขาแล้วมั้ง
ฉันไม่สนใจหรอก ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก เห็ดนางฟ้า4โอเค ตะไคร้2ต้น ใบมะกรูด6เอ๊ะ มีแค่5เองอะใส่แค่นี้แล้วกัน น้ำกะทิต้องตวง อ้าว ยุ่งยากอะเอาตามที่มีแล้วกัน ความศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะอยู่ที่บทสวดละมั้ง แค่นี้น่าจะพอละ อ้าว มีเลือดไก่ด้วยเหรอ ไม่ได้ซื้อมา ไม่ใส่แล้วกัน
แค่นี้นะเดี๋ยวโทรกลับ
สวัสดีไอซ์
มีธุระอะไรหรือเปล่าปุ้ย
ปุ้ยทำต้มข่าไก่มาให้อ่ะ กินข้าวแล้วยังคะ
ยังครับ ขอบคุณนะครับปุ้ย
ปุ้ยก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันค่ะ ขอเข้าไปกินด้วยได้ไหมคะ
ครับ พอไหมครับ
พอค่ะ แค่เห็นหน้าไอซ์ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้ว
งั้นเราทานกันเลยดีกว่าครับ ออกไปเลยนะ แกเข้าบ้านฉันไม่ได้ยังไงเนี่ย ออกไปเลยนะ ฉันเกลียดขี้หน้าแก
อะไรกันไอซ์ทำไมไปทำหนูปุ้ยเขาแบบนั้น
ผมเกลียดขี้หน้ามัน แกออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว ไป
มีอะไรกันเหรอปุ้ย เกิดอะไรขึ้นลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะป้าพา จู่ๆไอ้ก็มาว่าหนู เมื่อกี้ยังกินข้าวกันดีๆอยู่เลย
นี่ บอกให้ออกไปได้แล้วไง
ปุ้ย ป้าว่ากลับก่อนเถอะนะลูก
ค่ะป้าพา สวัสดีค่ะ
ไอซ์เป็นอะไรลูก ไหนบอกแม่สิ
ผมเกลียดขี้หน้ามัน วันหลังแม่อย่าให้มันเข้าบ้านอีกนะ
ทำไมเป็นแบบนั้นไปได้อะ ที่ไอซ์เป็นแบบนี้หลังจากที่กินต้มข่าไก่ของแกไปใช่ไหม
ใช่ อยู่ๆก็มาไล่ฉัน หลังจากที่กินไปแค่คำเดียวเองนะ
นี่แกทำตามสูตรจริงๆใช่ไหม
จริงสิ ทำตามสูตรที่แกให้มาเลย
ตามสูตรเป๊ะๆเลยใช่ไหมทั้งจำนวนทั้งของแกใส่ครบหรือเปล่า
มันต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันคิดว่าสำคัญแค่บทสวดอะ
แสดงว่าไม่ได้ทำตามนั้นใช่ไหมไหนบอกมาสิแกเปลี่ยนอะไรบ้าง
ฉันไม่ได้เปลี่ยน แค่ใส่ไม่ครบ
ก็นี่แหละเรียกว่าเปลี่ยนจำนวนเขากำหนดเท่าไหร่ก็ต้องใส่เท่านั้น ถ้าแกสังเกตมันจะมีจำนวนของมันอยู่ที่เป็นเลขคู่ แกต้องใส่เป็นคู่นะ
จริงเหรอ ฉันไม่รู้อะว่ามันเกี่ยวกัน
แต่ปกติอะเปลี่ยนแค่นั้นก็ไม่ได้ทำให้เกลียดนะ แกลองคิดดูดีๆ มีอะไรไหมที่ลืมใส่ไป
เหมือนจะมีเลยนะ เออว่ะ ฉันไม่ได้ใส่เลือดไปอ่ะ
หืมปุ้ย นี่ไง ถ้าแกทำผิดสูตรแล้วก็สวดคาถาลงไปอะมันจะเปลี่ยนจากรักแล้วก็กลายเป็นเกลียด
เฮ้ย จริงอ่ะ เราทำไงดีล่ะทีนี้
ก็ต้องทำต้มข่าไก่ที่ถูกสูตรนั่นแหละ ให้เขากินเพื่อถอนมนต์ ก็เหตุผลนี้แหละที่ฉันไม่ได้ทำต้มข่าไก่สูตรเดิมให้เป้กินอีกเลย
เดี๋ยวฉันจะลองดูเนาะ ไอ วันนี้ปุ้ยทำต้มข่าไก่ให้กินอีกนะ
ไม่ต้อง ฉันไม่อยากกินของแก อร่อยก็ไม่อร่อย
เดี๋ยวก่อนสิไอ
ไม่ต้องมาเรียกฉันนะ แค่เห็นหน้าก็ขยะแขยงแล้ว
ไม่เป็นไรนะแก มันเป็นเพราะมนต์ไม่ใช่ตัวตนของไอซ์
รอบนี้มันจะได้ผลใช่ไหมอ่ะ ขอให้มนต์จากการผิดพลาดในครั้งนั้นถูกถอนด้วยเถอะ เดี๋ยวก่อนสิคะ ไอกินอีกครั้งเถอะนะ แค่ช้อนเดียวก็พอ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ฉันเกลียดแก
ไอขอร้อง
จะมายุ่งกับฉันทำไมเนี่ยนางหน้าจืด
ทำไมต้องมองด้วยสายตาแบบนั้นด้วยอ่ะ ปุ้ยยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะไอ
อย่ามาเรียกเหมือนสนิทกันอย่างนั้นนะ ฉันไม่อยากยุ่งกับแกอะ
เสียงดังอะไรกันไอซ์ ปุ้ย มีอะไรหรือเปล่าลูก
ป้าพาคะ หนูเอาต้มขาไก่มา
แกไม่ต้องเอาอะไรมาให้แม่ฉันเลยนะ อะไรที่เป็นของแก แม้แต่เส้นผมเส้นเดียว ฉันก็ไม่ให้ตกถึงพื้นบ้าน แม่ไม่ต้องไปคุยกับมัน
ไอซ์ไหนบอกแม่มาสิปุ้ยก็ทำอะไรให้ถึงไปจงเกลียดจงชังเขาขนาดนั้น
มันไม่มีเหตุผลอะไรหรอกแม่ ก็แค่เกลียด เข้าใจไหมว่าไม่ชอบอ่ะ
เราจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ เราจะทำให้ไอซ์อะเลิกเกลียดเราให้ได้ ไอซ์กินต้มข่าไก่เถอะนะ ปุ้ยตั้งใจทำมาให้จริงๆอะ
ฉันกำลังไปทิ้งขยะพอดีเลย ดีจะได้เอาไปทิ้งทีเดียว
ไอ สวัสดีค่ะป้าพา ไออยู่ไหมคะ
ทำมาอีกแล้วเหรอลูก
หนูฝากให้ไอซ์หน่อยได้ไหมคะป้าพา
ของเมื่อวานน่ะไอ้ยังวางทิ้งอยู่เลย เดี๋ยวป้าจะลองคุยกับเขาให้นะ
ขอบคุณมากนะคะ หนูรบกวนด้วยนะป้าพา
ออกไปเลยนะ ฉันบอกให้ออกไปไง ฉันเกลียดขี้หน้าแก อยากให้แกไปด้วยซ้ำ
ไอ้พูดกับปุ้ยเขาแรงไปไหมลูก
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาเซ้าซี้ ถ้าฉันเจอหน้าแกอีกนะ ฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาก่อความรำคาญ
ไอ้พอแล้ว ปุ้ยกลับบ้านก่อนนะลูก
แล้วไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีกนะ
บอกป้าได้ไหมทำไมถึงทำแบบนี้
มันเป็นความผิดของหนูเองค่ะ ยกโทษให้หนูด้วยนะคะป้าพา
นี่มันมีจริงๆเหรอ ถ้าไม่เห็นไอซ์เป็นแบบนี้ ป้าก็คงไม่เชื่อเหมือนกัน
ป้าพาช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ ทำยังไงก็ได้อะให้ไอซ์กินต้มข่าไก่หนูหน่อย
ป้าจะช่วยนะ แต่รับปากป้าได้ไหมว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก
ได้ค่ะป้าพา
งั้นป้าขอดูตอนเราทำด้วยนะ จะได้รู้ว่าปลอดภัยสำหรับไอซ์ไหม
ได้ค่ะป้าพา แต่มันก็ไม่ได้ต่างจากสูตรทั่วไปเท่าไหร่นะคะ แค่มีการตวงนิดนึง
อืมหอมจังเลย วันนี้แม่ทำอะไรกินครับ
ต้มข่าไก่น่ะ
ข่าไก่ของยายบ้าโรคจิตนั่นหรือเปล่าแม่
ของแม่เองจ้ะลูก แม่เห็นปุ้ยทำมาให้กินทุกวัน แม่ก็เลยอยากลองทำกินเองบ้าง
จริงนะแม่ ไม่ใช่ของยายปุ้ยนั่นนะ ไอเกลียด ไอไม่อยากกินของมันอ่ะ
ใช่จ้ะ กินเลยไหมลูก ลองกินสิลูก เมนูนี้แม่ก็ไม่ได้ทำนานแล้ว ไม่รู้จะอร่อยไหม
แล้วแม่ล่ะครับทำไมไม่กิน
ให้ไอซ์ลองชิมก่อน ขาดรสชาติอะไรอ่ะเดี๋ยวแม่ปรุงเพิ่มให้
อ้าวปุ้ยกินข้าวด้วยกันไหม
ให้ปุ้ยกินด้วยเหรอ
ได้สิวันนั้นปุ้ยยังทำเผื่อไอ้เลยนะ วันไหนนะ เมื่อเดือน จำไม่ได้แล้วอะเหมือนเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
หมวย คิดดีแล้วเหรอที่จะถอนมนต์ให้เป้อะแกสองคนดูรักกันดีนะ
ฉันรู้สึกได้ว่ามันเป็นรักต้องมนต์ไม่ใช่รักจริงๆอะ เป้ว่าอันนี้ดีไหม เนี่ยชุดนี้สวยไหมช่วยเลือกหน่อย
สวยครับ
เป้ว่าไหนดีสีไหนสวย
อันไหนก็ได้ครับ หมวยใส่อะไรก็สวย
หมวยให้เลือกนะไม่ได้ให้ชม งั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเที่ยวดีกว่าไปที่ไหนดีระหว่างทะเลกับล่องแพ
หมวยอยากไปไหนอ่ะเป้ก็ไปได้หมดเลย
ถามความเห็นอะไรก็ไม่ได้เลย เหมือนมันไม่ใช่ตัวตนของเป้อะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำอะไรให้ฉันมากมาย แต่ก็ไม่ใช่คู่ชีวิตที่ฉันอยากให้เป็น เขาเห็นดีเห็นงามไปหมด ฉันปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ เป็นแค่คนที่รอคำสั่งแล้วก็ตามใจฉัน ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลย
อ้าว ฉันก็นึกว่าแกสองคนจะมีความสุขกันซะอีก
การมีเขามันทำให้ฉันมีความสุขมากนะ แต่ลึกๆฉันก็รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะมันไม่ใช่ความรักจากเขาจริงๆ แต่ความรู้สึกมันสร้างขึ้นเพราะมนต์ข่าไก่ปลุกเสก
ตอนแรกอะฉันว่าจะทำให้ไอซ์กินอีกรอบ ไอซ์จะได้รักฉันสักที แต่พอแกพูดแบบเนี้ยไม่เอาแล้วดีกว่า อีกอย่างนะ ฉันรับปากกับแม่ไอซ์ไว้แล้วด้วย
อืมแกก็ตัดสินใจเองแล้วกัน
เดี๋ยวถ้วยนี้นะ ฉันจะกินเอง
หืม แกจะกินเองเลยเหรอ
ก็ในเมื่อมันทำให้คนอื่นอะรักเราได้ ถ้าเรากินเองมันก็ต้องทำให้เรารักตัวเองเพิ่มขึ้นดิ
ส่วนฉันน่ะไม่กินเองแบบแกหรอกนะ ถ้วยเนี้ยฉันจะเอาให้เป้กิน
หืม
เป็นไง
แล้วมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย โทษทีเราเบอร์อะสงสัยเข้าผิดบ้าน
แกโอเคไหมปุ้ย เดินจูจีกันมาขนาดนั้น
ฉันโอเค ไม่เจ็บ ไม่เศร้า ดีกว่าตอนที่ไอซ์เกลียดฉันเยอะ
หรือเป็นเพราะแกกินต้มข่าไก่ที่ตัวเองทำก็เลยรักตัวเองมากกว่าไอซ์ไปแล้ว
ก็น่าจะใช่นะ แกอยากกินไหมล่ะ
ได้เลยทำให้ฉันกินหน่อยนะ
<laughs>